สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีนักวิชาการอย่างอัษฎางค์ยมนาคเนี่ยได้ พูดถึง อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่าเอ็ดดี้จับไตอุ๊งอิ๊งอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่พ่อ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ อัษฎางค์ยมนาคได้โพสต์ เฟซบุ๊ก โดยใช้หัวข้อว่าอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่พ่อ รายละเอียดเนี่ยนะครับอัษฎางค์ไปหยิบยกเอาคำให้สัมภาษณ์ของแพทองธาร หรือว่าอุ๊งอิ๊งนามสกุลชินวัตร โดยเริ่มที่พิธีกรเนี่ยถาม ว่าที่มาเล่นการเมืองเพราะว่าอยากจะพาคุณพ่อกลับบ้านใช่หรือเปล่า อุ๊งอิ๊งตอบอย่างนี้ครับตอบว่า ในฐานะลูกอยากจะให้คุณพ่อเนี่ยกลับมาตั้งแต่วันที่ออกไปแล้ว แล้วอุ๊งอิ๊งก็ถามกลับไปนะครับว่าแต่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะคะเพราะถ้าเกิดมาเข้ามาการเมืองแล้วทำให้พ่อกลับบ้านได้เนี่ยทำไมไม่เข้ามาตั้งนานแล้วล่ะคะ อัษฎางค์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า นักการเมืองบางคน หรืออาจจะเป็นนักการเมืองหลายคนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ชอบอย่างนี้นะครับชอบที่จะทำข้อมูลให้มันบิดเบือน จากความเป็นจริงออกไปนะครับ สมัครเอ่ยสมชายเอ่ยยิ่งลักษณ์เอ่ยนี่สามรัฐบาลเข้าไปแล้วนะครับที่พยายามอย่างหนักเลยที่จะนำเอาคุณพ่อโทนี่เนี่ยกลับบ้าน แต่ไม่เคยทำสำเร็จเลย หนูอุ๊งอิ๊ง จึงเป็นคนที่สี่ที่ก้าวเข้ามาสานต่อใช่หรือเปล่า ไม่ต้องย้อนไปไกลถึงรัฐบาลสมัครแล้วครับเอาใกล้ๆสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยพยายามจะเข็นร่างกฎหมายนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งหรือว่านิรโทษกรรมฉบับสุดซอยนะครับ มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่ง กระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองของประชาชน ตรงนั้นแหละครับที่เป็นจุดพลิกผันสู่การประกาศยุบสภาของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องมาจากกระแสต่อต้านร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวอย่างหนัก โดยหัวใจหลักของร่างกฎหมายฉบับนั้นคือการนิรโทษกรรมครอบคลุมหลายฝ่ายและที่สำคัญเนี่ยยังรวมไปถึงทักษิณชินวัตรด้วย ถ้าเกิดรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำคลอดกฎหมายฉบับนั้นสำเร็จ ก็สามารถที่จะพาคุณพ่อโทนี่กลับมาบ้านได้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่นอกจากจะทำคลอดไม่สำเร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายยังตายท้องกลมอีกต่างหากครับ ถ้านับตั้งแต่รัฐบาลสมัครต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลสมชายจนถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่ง มีความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ไม่เคยสำเร็จ จึงทำให้ทายาททางการเมืองเนี่ยต้องเรียงหน้าออกมาทีละคนทีละคนจนถึงคิวของหนูที่ต้องออกโรงแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ การเมืองคือความเชื่อนะเจ้าคะ ทำความเชื่อให้กลายเป็นความจริงด้วยการพูดเรื่องโกหกซ้ำๆซ้ำๆพูดให้มากพอจนคนเชื่อว่าที่พูดเนี่ยมันเป็นความจริง ถ้าเกิดหนูอ้าง ว่าถ้าเข้าการเมืองเพราะอยากช่วยพ่อกลับบ้านทำไมไม่เข้ามาตั้งนานแล้วเนี่ย ในทางเดียวกันถ้าเกิดหนูอ้างว่าเข้ามาการเมืองเพื่อช่วยประชาชนแล้วทำไมหนูไม่เข้ามาตั้งนานแล้วล่ะคะ ประชาชนเขาลำบากแบบนี้มานานแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งจะมาลำบากช่วงแปดปีของประยุทธ์นะคะ แต่มันลำบากมาตั้งแต่รัฐบาลสมัครตั้งแต่รัฐบาลสมชายตั้งแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วนะคะ โกหกจนเคยตัวนะชินวัตรหรือเปล่านะ นี่แหละครับ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่พ่อแล้วนะครับ